ครับ
รีวิวอะไรประมาณนี้
กระทะร้อนแล้วนะครับใส่น้ำมันลงไป
น้ำมัน
ใส่พอสมควรนะครับ ใส่เยอะ
ใส่เยอะไม่ดี
อันนี้ถือว่าเยอะนะครับอันนี้
ใส่ลายเทียม
ก็
เนี่ยเคลงเคลงเคลงวะ
เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เขาเรียก
เรียกอะไร
ทัพพี
ทัพพี ภาษาไต้หวัน
ทัพพี
<laughs>
พอได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
วิธีการทดสอบน้ำมันเดือดไม่เดือดนะครับ
เอานิ้วดิ
ไม่ต้องบอก อันนี้ถือว่า กำลังเดือด
กำลังเดือด
แม่งหมวกไม่จะชนเลยห้อยแม่งนี่
แล้วเราก็ ทดสอบนะครับ ยังนะครับยัง
ยังไม่ได้ติดกระทะอยู่
ไม่ได้
ติดกระทะอยู่
ลำให้วิดีโอนานครึ่งชั่วโมงอะค่อยทอด
กูขี้เกียจดูคนไปตัดต่อดิ ถ้าจะ stop ไว้ก่อนก็ได้ดิ
ฮะ
บางฉากเรา stop ไว้ก่อนก็ได้
แมวเอายาวนี่แหละเอาลง YouTube ด้วยเลย
โอ้โห ไปถ่ายหน้าตัวเองงง
ไม่ถ่าย บิ
ถ่ายแต่คนหล่อๆลง นั่นเป็นคนหล่อ
เนี่ยคนรอ รอที่สุดในไต้หวันเนี่ย รอ นี่ก็รองเนี่ย
ทุยเนี่ยหล่อ
หน้า
ใส่ตัวเองนี่ก็หล่อ
ตาไม่ดีกวนตีนอีก
กลับกล้องไม่ได้ปะ
เอาละครับเดือดแล้วนะครับ
เนี่ย ใส่เนื้อไปเลย
ใส่เนื้อเสร็จแล้วเราจะผ่อนไฟลงนะครับ
จะช้อนส่วนตัวกันเลย
หมดแล้วเนี่ย
พี่ก็ stop ไว้ก่อนบัดนี้เวลามันสุกนะครับบัด ที่ทอดแกงหน่อไม้
เนี่ย
ที่ทอดแกงเห็ด
อย่างนี้กล้องดี
เนาะ
พู
นี่กล้องนี่
ดไปเรื่อยๆเลย
พอแล้ว
เชฟกระทะเหล็กแห่งประเทศ ไต้หวัน นี่ ทอดหมู แซ่บคือเก่าละ